อ่ะมาเรื่องราวในวงการบันเทิงกันดีกว่านะคะเรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนก็เกาะติดสถานการณ์หลายๆคนก็ติดตามมาโดยตลอดและหลายๆคนเนี่ยก็ให้ความสนใจแล้วก็เสียใจกับการจากไปของดารานักแสดงชื่อดังอย่างน้องแตงโมนิดานั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกเลยการจากไปในครั้งนี้เนี่ยทำให้หลายๆคนทราบอะไรหลายๆอย่าง
ใช
ทราบอัน่ดับแรกเลยนะคุณผู้ชมพลังของชาวโซเชียลชาวโซเชียลมีอิทธิพลมากนะ
ค่ะ ใช
มีอิทธิพล่ในที่นี้หมายความว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรชาวโซเชียลจะช่วยกันในการหาคำตอบ
หาข้อมูล
หาข้อมูลหาจุดต่างๆที่เกิดความสงสัยหรือกำลังไม่เข้าใจในส่วนนี้ทุกคนก็ไปช่วยกันหาข้อมูล
ค่ะ ใช่เก่งมาก
อ่ะอันนี้คือ เราก็ได้มาจากโซเชียลเหมือนกันในส่วนของข้อมูลที่บางข้อมูลเราไม่ทราบเออเราเพิ่งรู้ว่าสะพานพระรามแปดอย่างเงี้ยเขาปิดตอนสามทุ่ม
ค่ะ อืม ใช่
อย่างเงี้ย
เพิ่งรู้เหมือนกัน
ใช่
นะคะ
รวมไปถึงการขับเรือกฎของการขับเรือต้องมีใบใบอนุญาตในการขับเรืออะไรอย่างเงี้ยบางบางเรื่องเราไม่ทราบนะคะก็เกาะติดสถานการณ์กันโดยตลอดแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ของน้องแตงโมนิดาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะ
แต่ครั้งนี้เราขอกราบขออนุญาตนะคะขออนุญาตนำเสนอข่าวน้องแตงโมนิดานะคะทางด้านคุณแม่นะคะกราบขออนุญาตคุณแม่ด้วยนะคะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นผู้จัดการในส่วนของมรดกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยมีกระแสข่าวมาว่าทางพี่คนสนิทอย่างพี่เอศุภชัยนะคะกับพี่สาวอย่างคุณอั้มพัชราภาเนี่ยก็ยื่นมือเข้ามาให้การช่วยเหลือในส่วนของวาระสุดท้ายของน้องนั่นคือการจัดงานศพนะคะส่งดวงวิญญาณนะคะก็ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะหลายๆคนเนี่ยก็ให้ความสนใจอย่างมากกับประเด็นนี้นะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าน้องแตงโมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่คนรักทั้งวงการคุณ
ค่ะ ค่ะ เป็นคนที่คนวงการรักด้วย
ใช่
แล้วก็เพื่อนๆในโซเชียลเนาะ
ใช่ ค่ะ
ประชาชนทุกคนให้ความรักและเอ็นดูมาก
ค่ะคือต้องบอกว่าเราจะเห็นได้จากอะไรจากเพื่อนๆในวงการเนี่ยโพสต์ข้อความไว้อาลัยกับการจากไปในครั้งนี้นะคะรวมไปถึงค่ะบรรดาเพื่อนสนิทบ้างไม่สนิทแฟนคลับหรือว่าคนที่รักคุณแตงโมนิดาเนี่ยนะก็มีการโพสต์ข้อความกันนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมขาต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่าอย่างพี่เอศุภชัยเนี่ยก็ให้ทางเลขาเนี่ยติดต่อเข้ามาขอเป็นคนจัดงานศพให้กับน้องแตงโมทุกอย่างนะคะพร้อมจะทำให้เป็นงานที่ออกมาสวยที่สุดและดีที่สุดนะคะโดยกำหนดในส่วนของพิธีตามหลักศาสนาคริสต์นั่นเองนะคะณเบื้องต้นตอนนี้ก็คือมีการแจ้งว่าจัดกันที่ณคริสตจักรแห่งความสุขนะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าณเวลาที่เราจัดรายการกันอยู่ตอนนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็นำเสนอข่าวในมุมแบบนี้ก่อนนะคะเพราะว่าถ้ามีการอัปเดตอะไรเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ทราบอีกทีนึงแต่เราจะพูดถึงความผูกพัน
ค่ะ
ของคุณอ้ำ
ค่ะ
กับคุณเอแล้วก็น้องแตงโมนิดา
ค่ะ
คือพี่เอเนี่ยนะเป็นพี่ที่น่ารักมากๆ เขาเจอน้องคนไหนก็แล้วแต่ทุกคนจะต้องหลงรักเขา เพราะความเป็นตัวคุณเอศุภชัยเนี่ยแหละคุณผู้ชม รวมไปถึงน้องแตงโมนิดาเป็นอีกหนึ่งคนที่เวลาคนร่วมงานด้วย แล้วก็จะรู้สึกว่าน้องคือเป็นคนที่จริงใจ แล้วคนที่จริงใจกับคนที่น่ารักเจอกันอย่างคุณเอกับคุณแตงโมนิดาเนี่ยเขาก็เลยสนิทสนมกัน
ค่ะ
ส่วนในมุมของคุณอั้มพัชราภาเนี่ยเป็นพี่อีกคนหนึ่งที่น้องแตงโมชื่นชอบมากๆ เรียกว่าเป็นไอดอล
ค่ะ
เป็นความใฝ่ฝันแล้วก็อยากที่จะเขาเรียกว่าอยากที่จะเติบโตนะคะในวงการบันเทิงตามแบบฉบับของคุณอั้มพัชราภา
ค่ะ
ก็ทำให้เขาและเธอเนี่ยก็สนิทกันนะคะอย่างล่าสุดวันคริสต์มาสที่ผ่านมาเนี่ยน้องแตงโมก็มีโอกาสไปในส่วนของบ้านของพี่เอ
ใช
แล้วก็เราจะเห็นภาพความประทับใจนะฮะ
่ ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นความผูกพันของคุณเอศุภชัย ความผูกพันของคุณอั้มพัชราภา แล้วก็น้องแตงโมนิดานะฮะก็ขอร่วมไว้อาลัยด้วยนะคะ
ค่ะ นะคะ ก็เรียกว่าเดี๋ยวรอติดตามหมายกำหนดการอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าอาจจะมีรายละเอียดอะไรอื่นๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
อืม รายละเอียดปลีกย่อยเนาะ
ใช่ เพราะว่าอย่างวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อย่างล่าสุดเลยนะคะ ก็จะมีการคุณแม่เนี่ยได้ไปออกอาการออกรายการโหนกระแส
ค่ะ
ซึ่งทุกคนได้ดูกันแล้วแหละ
ค่ะ อืม
เนาะ หลังจากก็ได้สัมภาษณ์กันไป แล้วก็ได้ อัปเดตเรื่องราววันนี้ เพราะว่าเราอัปเดตทุกวันเนาะ
ค่ะ
ในเรื่องของกรณีนี้